ดวงรายวัน ยี่สิบหก กรกฎาคมคนวันพฤหัส วันนี้คนวันพฤหัสนะครับ ใจกล้าใจใหญ่ใจโตใจถึง ชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูง รักพวกรักพ้อง กิจกรรมเด่นคือการพบปะสังสรรค์ การติดต่อเจรจาต่างๆ และการใช้ชาวไหวพริบที่ดีครับ การงานนั้นมีธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวข้องกับเพศชาย หรือผู้หลักผู้ใหญ่เพศชาย การงานนั้นทำเป็นกลุ่มเป็นทีมทำกับคนรู้จักคนคุ้นเคย ส่วนในด้านการเงินนะครับ วันนี้การเงินนั้นมีค่าใช้จ่ายมาก เพราะเนื่องจากกล้ากินกล้าใช้นั่นเอง ความรักเป็นเรื่องของการช่วยเหลือและอุปถัมภ์ที่ดีต่อกันครับ ภาพรวมคะแนนในวันนี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับสีมงคลเสริมดวงประจำวันนี้นะครับ สีเด่นดีนั้นคือสีโทนขาว ครีม เหลือง ชมพู เขียว เทา สีผสม และทองครับ เป็นสีเสริมมงคล เสริมโชค เสริมลาภ เสริมความสำเร็จในวันนี้เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ส่วนวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงที่ดีนะครับ การดูแลพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ บุพการีความกตัญญู คือสัญลักษณ์ของคนดีครับ เลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือเลข สอง สาม และก็เจ็ดครับ เลือกโดยหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ